สิ่งที่มันจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด คุณจะมัวไปทำอะไรอยู่ คุณจะไปสร้างเปลือกกับผีขึ้นมาทำไม สิ่งที่มันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด จะมัวแต่ไปสร้างเปลือกกับผีแห่งพฤติกรรมขึ้นมาทำไม จะมัวแต่ไปสร้างเปลือกกับผีแห่งพิธีกรรมขึ้นมาทำไม ทุกอย่างมันจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด แก่นแก่นที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งแก่นเอง แก่นที่มันไม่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 ใช่แม้กระทั่งแก่นเอง แก่นที่มันไม่มีแม้กระทั่งความเป็นแก่นเอง สิ่งที่มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี แล้วคุณจะไปสร้างพิธีกรรมขึ้นมาทำไม ให้มันเป็นเปลือกเป็นกระพี้แห่งเวรแห่งกรรมห่อหุ้มอะไร
ส่วนการโกรธคือทุกอย่างคืออุปโลกคืออุปโลกมาแล้ว ก็แค่ล้างการอุปโลก
อืม
ก็พอไม่ต้องอุปโลกซ้อนอุปโลกอีก
พอ อืม
แสดงว่าเราอุปโลกเป็นธาตุเป็นขันธ์ก็มหากรุณาอะไรตัวมันเองอยู่แล้ว ส่วนประเชิญก็ส่วนที่ ลูกลามพาประเชิญกรรมวิบากของเขาคือส่วนหนึ่งคือส่วนนั้นคือมหากรุณาเหมือนกัน
นั่นก็เรื่องของมัน ทุกอย่างมหากรุณารองรับ ทุกอย่างมหากรุณาแห่งการรองแห่งการล้างรองรับ อยู่แล้ว ทุกอย่างก็คือมหากรุณาแห่งการล้าง แห่งการล้าง รองรับอยู่แล้ว
ถ้าเราแล้วแล้วไปเลยส่วนที่สัมผัสสัมพันธ์กับเราไม่เป็นประโยชน์ ถ้าเราไม่อุปโลกธาตุขันธ์ขึ้นเขาไม่มีที่เชื่อมต่อเราได้
อืมใช่ต้องบล็อกขึ้น
ต้องอุปโลกขึ้นเขาเขาก็เห็น แล้วก็ยุน
ตามตามนั้น
จุนจุนกัน
จะได้จุนก็หา
จุนก็หากัน ในล้างรวมรวมเลย
ต้องบล็อกขึ้น
ส่วนนี้คือถ้าเรียกคือทดแทนคุณก็ได้อะไรอย่างนี้ หรือ หรือ
ก็ได้หมด
หรือ หรือใช้คำ
เรียกว่ามหากรุณา
ไปถูกใจมหากรุณา
ใช้คำว่ามหากรุณา
มหากรุณา
นั่นแหละคือมหากรุณา มหากรุณา ทุกอย่างคือมหากรุณา ไม่ว่าจะอุปโลกขึ้นรูปแบบไหนคือมหากรุณา สำหรับผู้ที่มหากรุณา แต่สำหรับสรรพสัตว์ก็อุปโลกก็อุปโลกกรรมในอุปโลก อุปโลกไม่ล้างอุปโลกอุปโลกก็กรรมอยู่ ของมหากรุณาอุปโลกล้างอุปโลกเองอยู่แล้ว อุปโลกก็ไม่เอาในตัวอุปโลกเอง แต่อุปโลกขึ้นมาเพื่อ มาเชื่อมโยงกันกับสังสารวัฏกับสรรพสัตว์ ก็ล้างไปด้วยกัน เรียกว่ามหากรุณา
ล้างสิ่งที่ได้เคยสัมผัสเก่าหรือใหม่ก็เหมือนกันไม่แตกต่าง
และแม้ก็ทุกอย่างทุกอย่างใช้คำใช้คำว่าทุกอย่างไปเลย คนจะสัมผัสกันมาหรือไม่สัมผัสกันมาก็ทุกอย่างไปเลย มันจะได้เป็นมหากรุณาของจริง
เสมอ
เสมอกันไป แม้ไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์กันมาก็ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ก็ เรียกว่ามอบอธิวาสนาให้ณเวลานี้เลย
ส่วนรูปแบบของการใช้กรรมของสังสารวัฏก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน อย่าอย่าแบ่งแยก เพราะสังสารวัฏก็คือกรรมอยู่แล้ว
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
อ่า มีอะไรที่ไม่ใช่กรรมสังสารวัฏ
อืม ไม่มี
ก็ทุกอย่างมันกรรมหมด
ทุกอย่างเป็นกรรมหมด
แม้แต่ธรรมดาธรรมดาก็กรรม
ก็กรรม
กรรมกลาง
กลาง
ๆมีอะไรที่ไม่ใช่กรรมไม่มีเลย
ไม่มีเลย
คำว่าสังสารวัฏคือกรรมล้วนๆงั้นก็ไปด้วยกันทุกอย่าง
ใช่
ล้างไปเลย
ใช้สิ่งที่ไม่มีในสังสารวัฏล้างสิ่งที่มีในสังสารวัฏ
อืม ไอ้ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยไปด้วยกันเลย ทุกอย่าง นั่นแหละมันก็จะล้างไปว่างล้างไปไร้ร่องรอยล้างไป
ล้างสิ่งที่เป็นผลของการอุปโลกไม่ล้างอุปโลก
อืม ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีมันจะได้ล้างไอ้สิ่งที่มันมี
อืม สิ่งที่มี
<laughs> มันจะได้ล้างไอ้สิ่งที่มันหลงมีหลงไม่มี ล้างไปด้วยกัน เพราะสังสารวัฏมันก็มีแต่กรรมอุปโลก อุปโลกที่ไม่ล้างอุปโลก นี่เราก็ใช้อุปโลกล้างอุปโลก บัญญัติล้างบัญญัติ มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกัน ไม่มันก็ไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน มันก็จะไปล้างที่มันหลงไม่หลงไม่ไม่ หลงมีหลงไม่มี ไม่ต้องแบ่ง ทุกอย่าง ถ้าแบ่งแล้วมันไม่เป็นมหากรุณา
อืม
มหากรุณาจะไม่สมบูรณ์มันแบ่งอะไรไม่ได้
ต้องไปด้วยกันให้ได้
อืมต้องไปมันก็ต้องไปด้วยกันให้ได้ ถ้าไปแบ่งแล้วมหากรุณาไม่สมบูรณ์
หมุนซิว
นั่นไปด้วยกันแบบล้างกันไป ไปด้วยกันแบบล้างไปเลย
ถ้าชาติอีกต่อไปที่อุปโลกเป็นนี่เป็นโน่นคือชั่วคราวในการอาศัย
ใช่มันก็ชั่วคราวทุกชาติ ชั่วคราวทุกการอุปโลก เป็นชั่วคราวของการอุปโลกทุกครั้ง อุปโลกอะไรก็ อุปโลกล้างอุปโลก อุปโลกอะไรอุปโลกล้างอุปโลก
ไม่มีการเพื่ออะไรใน
อืมถูกแล้วไม่ต้องไปเพื่ออะไร
สอนเลย ไม่ต้องเพื่อ
ไม่ต้องเพื่ออะไร อุปโลกล้างอุปโลกไป บัญญัติล้างบัญญัติ บัญญัติอะไรขึ้นมาก็บัญญัติล้างบัญญัติ อุปโลกอะไรขึ้นมาก็เป็นอุปโลกที่ล้างอุปโลกไปตามบัญญัติล้างบัญญัติ อุปโลกอะไรขึ้นมามันก็ล้างไปตามบัญญัติล้างบัญญัติ เพราะว่าสังสารวัฏนี้มันอยู่ได้ด้วยการอุปโลก ที่มันมีอยู่ได้ มันมีเพราะว่าอุปโลกเอาอุปโลกอุปโลกยึดอุปโลก
มันก็เลยอยู่ได้
ดังนั้น ใช่มันก็เลยอยู่ได้จากตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องอุปโลกมาแก้ทาง
อืม
แต่เราใช้อุปโลกล้างอุปโลก ไม่ใช่อุปโลกเอาอุปโลก มาแก้ทาง แก้ทางสังสารวัฏ ดังนั้นอุปโลกขึ้นมาก็ไม่ได้เพื่ออะไร
ไม่ต้องเพื่ออะไร ล้างการอุปโลกเพื่ออะไร
สังสารวัฏมันอุปโลกเพื่ออุปโลก
เพื่ออุปโลก
อุปโลกเอาอุปโลก
ค่ะ เราก็เลยมีอนาคตเยอะมาก
อืมมันก็เลยมีอนาคต มีอนาคตมีอดีต
อุปโลกเพื่ออุปโลกก็เลยเกิดการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันนั่นเป็นนิกรรมนิเวรจากสิ่งเหล่านั้น
กรรมมันจะพิสดารไปเรื่อย ไอ้อุปโลกเอาอุปโลกเนี่ย มันจะพิสดารในตัวมันเองไปเรื่อยๆในกลไกแห่งตัวเอาแล้วกรรม มันบูรณาการตัวมันเอง อืม มันไม่ได้ล้างมันบูรณาการตัวมันเองมันต่อยอดตัวมันเอง สังสารวัฏมันจึงได้เหนียวแน่น เพราะว่าอุปโลกเอาอุปโลกมันก็แตกย่อยไปเรื่อยๆ การแตกย่อยไปของการอุปโลกมันก็เอาในตัวแตกย่อยไป ซ้อนๆกันไป มันก็เกิดขึ้นจากสมุทัยตัวเดียวกันที่มันเอาซ้อน เราก็ใช้เนื้อหาที่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเลยล้างกันไปเรื่อยๆอุปโลกล้างอุปโลก กันเรื่อยๆ
เพราะว่าย้อนหลังล้างกรรมและวิบากที่
ใช่
เหลืออยู่
อืม มันล้างได้หมด นั้นไอ้รหัสในแห่ง แห่งการล้างเนี่ย ต้องเรื่อยๆ ทุกอย่างทุกอย่าง จาก ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เป็นรหัสในแห่งการไร้ร่องรอยล้างว่างล้าง นิพพานล้าง ก็ต้องใช้รหัสในพวกนี้เรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ใช่การบูรณาการธรรม มันไม่ใช่การปรุงแต่งธรรม มันไม่ใช่การเอาธรรม ไอ้สังสารวัฏนี้มันก็อุปโลกธรรมขึ้นมาเอาธรรม แต่ต้องตรัสรู้สมุทัยข้อนั้นดีๆ สังสารวัฏเนี่ยมันอุปโลกธรรมขึ้นมาเอาธรรม สังสารวัฏอุปโลกธรรมขึ้นมาเอาธรรมอุปโลกเอาตัวอุปโลกเองนั่นแหละ อุปโลกเอาตัวอุปโลกเองแล้วก็เอาอุปโลกไปอุปโลกธรรมขึ้นมาเอาธรรมก็เหมือนกัน ลักษณะแห่งการล้าง จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาจากไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี จากไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็น จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ซึ่งมันเรื่องมันมันไม่ใช่ตัวปฏิบัติ มันไม่ใช่ตัวบำเพ็ญบารมี มันไม่ใช่ตัวปฏิบัติและมันไม่ใช่ตัวบำเพ็ญบารมี
ตัวล้างตัวล้างเอง
อืม มันคือล้างตัวล้างเอง
ถ้าสิ่งเหล่านั้นน่ะ เดี๋ยวอีกต่อไป ที่สังสารวัฏคิดถึงองค์พุทธะเขาคิดถึงอย่างไร ถ้าล้างตัวล้างเองแบบนี้
ก็ คือ ต่อไปไอ้ประเภทนุสติแบบนั้นนะมันจะไม่มี
ไม่มี
มันจะกลายเป็นเนื้อหาที่แท้จริงของท่านไปไปเองเลย
ไปเองนะไม่มีการคิดถึงกันแบบ
ไปเองเลย ใช่ ใช่ไม่ใช่
แบบกัดดาวแบบ
ก็เพราะว่าตัวนึกถึงตัวนุสติมันยังเป็นตัวประโลก
เพื่ออะไรอยู่
เออยังเพื่ออะไรอยู่ เดี๋ยวต่อไปมันจะไม่มีระบบพุทธานุสติธรรมานุสังฆานุสติกันแบบนั้นแบบนี้ จากล้างตัวล้างเอง
จากล้างตัวล้างเอง ทำให้สังสารวัฏไม่เป็นภาระ เรื่อง เกี่ยวเรื่ององค์พุทธะองค์มหาบารมี แต่เป็นต่อเนื้อหาแทน
เดี๋ยวต่อไประบบเนี้ยมันหมดเอง
ระบบของการหาที่เกาะที่พึ่งอ่ะจะหมดหมดเอง
มันหมดไปเอง อืม ล้างตัวล้างเอง ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเหมือนกันไปไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็นเหมือนกันไป มันก็จะไปล้างไอ้นุสติแบบกาฝากนุสติแบบหาที่เกาะนุสติแบบหาที่ยึดเนี่ย นุสติที่มันไม่ล้างตัวนุสติเองอ่ะ อนุสตินี่ก็อุปโลกขึ้นมาแล้วถ้าอุปโลกไม่ล้างตัวอุปโลกเองไอ้อุปโลกนั้นจะเป็นสังสารวัฏในตัวอุปโลก พุทธานุสติสังฆาธรรมานุสติสังฆานุสติก็เหมือนกัน นุสติถ้ามันไม่ล้างกันโดยในตัวนุสติมันจะเป็นสังสารวัฏในตัวนุสติ อุปโลกเป็นสังสารวัฏในตัวอุปโลก แม้แต่แม้แต่พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก็ยังเป็นสังสารวัฏในในตัวดำรินั้นอยู่เลย มันไม่ล้างตัวมันเอง แต่นั่นก็ต้องเนื้อหาท่านโดยตรง จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน ไม่ใช่มัวแต่นุสติหาที่เกาะอยู่ ไม่ใช่มัวแต่นุสติหาที่พึ่งไอ้นุสติตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวทุกข์ตัวเองเป็นตัวสังสารวัฏตัวเอง เป็นตัวสังสารวัฏตัวเองในนุสติมันก็ต้องเนื้อหาตรัสรู้ของท่านไปเลย จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไอ้อย่างเนี้ยนุสติล้างนุสติเอง
ไม่ไม่มีการเพื่อได้เพื่อถึงอะไร
ใช่มันไม่ใช่การเพื่อได้เพื่อถึงอะไรมันไม่ใช่การเพื่อบรรลุอะไรด้วย
เพื่อเพื่ออะไรด้วยเพื่อเป็นอะไรด้วย
ใช่มันไม่ได้เพื่อไปข้างหน้า
เพื่อ
มันไม่ใช่ตัณหาในการเพื่อไปข้างหน้า มันจะไม่เป็นตัณหาในการที่จะเพื่อไปข้างหน้า คือนั่นนี่คือมันล้างตัวล้างเอง <coughs> สรุปตัวสรุปเองล้างตัวล้างเอง ก็จากไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี จากไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็นเหมือนกัน เนื้อหาเลย ไม่ใช่รูปธรรมนามธรรม อย่างเนี้ยสรุปตัวสรุปเอง
ไม่แตกต่าง ทำให้รูปธรรมนามธรรมไม่แตกต่างจากรูปธรรมนามธรรมธรรมชาติเลย
ดังนั้นให้ใช้นุสติ ที่มันล้างในตัวนุสติแทน แทนที่จะเป็นนุสติอย่างอื่นที่มากมาย ดำริที่ล้างดำริ เอง นั่นแหละบัญญัติล้างบัญญัติเองอุปโลกล้างอุปโลก แล้วแล้วมันจะหมดตัวสรณะ
อืม
ตัวหาสรณะเนี่ย มันเป็นตัณหาเป็นสมุทัยเป็นภาระชนิดหนึ่ง มันจะหมดตัวหาสรณะ มันจะไม่ใช่อะไรที่เป็นสรณะของอะไรด้วย ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีเส้นแบ่ง
ไม่มีเส้นแบ่งจากไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี จากไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็นเหมือนกัน ไม่มีความแตกต่าง ไม่มีความต่าง ก็เพราะมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี มันก็เลยไม่มีความต่าง ก็เพราะว่ามันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีมันมันก็เลยไม่มีเส้นแบ่ง ใช้อนุสติที่ล้างตัวอนุสติเองเรื่อยๆบัญญัติก็ล้างบัญญัติเองนั่นแหละอุปโลกก็ล้างอุปโลกเอง ดำริก็ล้างดำริ
ล้างไฟต่ำไฟต่ำไฟสูงล้างหมดนะ
ล้างพร้อม
ล้างพร้อม
คำว่าทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มันจะไม่เหลือคำว่าสูงกับต่ำ มันจะหมดสูงหมดต่ำหมดความเหลื่อมล้ำไปเอง